สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสำเร็จตุลาการครับผม
ทำอะไรคะคุณฤทธิ์
ทำหมูแดดเดียวครับ
มาทำอะไรคะวันเนี้ย
หมูแดดเดียวครับผม
<laughs> เอามีอะไรบ้างค่อยๆบอก FC นะคะ ใส่อะไรบ้างคะสูตรครูฤทธิ์ตุลากัน
สูตรคูณพันตุลาการก็จะมีหมู1 กิโลกรัมครับผม ใส่น้ำปลาครึ่งทัพพีครับ
โอเคค่ะ
เตรียมเก กระเทียมสับครึ่งทัพพีครับ สูตรคูณพันต้องทำแบบนี้ครับพี่น้อง คูณพันว่าจะได้ของ
<laughs>
<laughs> ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีครับผม น้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพีครับผม สุดท้ายเครื่องปรุงก็จะเป็นน้ำมันงา1 ทัพพีครับผม
ใส่ทำไมคะคุณฤทธิ์น้ำมันงา
ใส่เพื่อให้ นวด ให้นิ่มแล้วก็ความหอมครับกลิ่นหอมของน้ำมันงาครับผม
โอเคค่ะดีมากเลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะนวดไปเลยค่ะ
ใช้เวลาประมาณ15 นาทีครับ
แล้วที่อยู่ข้างหน้าต่างคืออะไรคะ
ลูกชายคนเล็ก
<laughs> มีทองค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะน้องหมีทองส่องดูอะไรก็ไม่รู้ดูอะไรนะ ดูเพื่อนเนาะอยู่ข้างหน้าต่างน้องแมวคุมพันมานั่งให้กำลังใจค่ะ มานั่งให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ วันนี้ก็มาช้าหน่อยนึง มากี่โมงคะวันนี้ เกือบ2 ทุ่มค่ะ FC ค่ะทำไมเราถึงช้าวันนี้ เพราะว่าติดงานค่ะ FC ค่ะ ครูพันติดประชุมของครูรุสภาค่ะ เพิ่งเสร็จประมาณ6 โมง 6:30ค่ะ เข้าประชุมตั้งแต่บ่าย 3:30ถึง 6:30ค่ะยาวเลยค่ะ ประชุมเสร็จเรียบร้อยก็ breakout room พบกับนักเรียนค่ะที่เข้ามา พบกับ ผู้เข้ารับการอบรมค่ะ ชี้แจงทำความเข้าใจ ให้คำแนะนำค่ะ เพราะว่าครูพันธ์เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นที่ปรึกษาประจำโมดูลที่5นะคะการใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาค่ะปฏิบัติหน้าที่ก็ บรรลุ ผลตามวัตถุประสงค์ทุกประการค่ะก็เลยได้มาเย็นหน่อยนึง แต่ก็มาทุกวันค่ะ ถ้าไม่ได้ออกนอกพื้นที่นะคะ ก็จะมาทุกวัน อาจจะช้านิดนึงนะตามกิจกรรมที่แทรกเข้ามาที่กิจกรรม ที่เราต้องปฏิบัติเลยค่ะ ก็จะมีการคาดเคลื่อนนิดนึง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ฮ้อนฮ้อนเด้อค่ะพี่น้องเมื่อนี้จักฝนยี่ตกหึงบ่ตกผู้ฮ้อนหลายฮ้อนเนาะพี่ฤทธิ์เนาะ
ครับ
ร้อนมากเลยค่ะเหนียวเหนอะหนะไปหมดวันนี้อาบน้ำ 2-3 รอบแล้วค่ะร้อนมากเลยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะให้ประสบความสำเร็จในการทำงานคิดสิ่งใดให้สมปรารถนา จะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่านตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูพันธ์ก็จะร้องเพลงให้ FC ฟังเป็นเพลงที่ครูพันธ์ ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองนะคะสำหรับนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ แล้วก็ฟังเพื่อความเพลิดเพลินค่ะ พักผ่อนหย่อนใจเนาะค่ะพี่น้องแบบสบายๆเนาะ เพลงอะไรคะครูฤทธิ์ขาวันนี้
<laughs> สไลด์ไม่ม้วนครับ <laughs>
<laughs> เอาจัดให้ตามคำขอ สระไอไม้มวนไม้มวนมีล้วนแต่คำของไทยสระไอเอ้ยสระไอผสมตัวบอออกเสียงใบใบ บอไอใบอ่านว่าใบอ่านว่าใบ นอไอในอ่านว่าในอ่านว่าในสระไอไม้ม้วนไม้ม้วนมีล้วนแต่คำของไทยสระไอเอ้ยสระไอผสมตัวบอออกเสียงใบใบ บอไอใบอ่านว่าใบอ่านว่าใบ นอไอในอ่านว่าในอ่านว่าในจบแล้วค่ะ สระไอไม้ม้วนค่ะ ต่อไปค่ะเพลงสระไอไม้มาลัยค่ะเป็นเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมา โดยตนเองนะคะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ สระไอใช้ไล่บาตา อยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพันสิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอไตจำไว้ให้ดีต่อไอไตจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีสระไอใช้ไล่บาตา อยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพันสิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอไตจำไว้ให้ดีต่อไอไตจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีจบแล้วค่ะ สระไอไม้มาลัยค่ะเวลาอ่านแจกลูกสะกดคำขอไอไข่ไข่ไม่เอกไข่ขอไอไข่ไข่ไม่โทไข่ ไข่ไข่ไข่ บอไอไป อไอไอหอไอไห แจกลูกคำที่ผสมสระไอไม้มะลายค่ะ ต่อไปค่ะเพลง สระ อัวค่ะเพลงสระอัวค่ะ ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองนะคะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรอัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศแม้เธอฉลาดนั่นแหละสระอัวชักแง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 กชักแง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 ก อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรอัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศแม้เธอฉลาดนั่นแหละสระอัวชักแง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 กชักแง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 ก คำที่ผสมสระอัวนะคะเมื่อมีตัวสะกดจะตัดไม้หันอากาศออกค่ะสระอัวเป็นสระลดรูปนะคะ เวลาอ่านแจกลูกสะกดคำ รออัวรัวรออัวรัวรัวไม่เอกรั่วรออัวรัวรัวไม่โทรัวรัวรั่วรัว สออัวสัวสวนอสวนปออัวปัวปัวดอปวดหออัวหัวหัวดอหวดบออัวบัวบัวบอบวก ขออัวขัวขัวบอขวบปออัวบัวบัวกอบวก แจกลูกแบบนี้ค่ะนักเรียนจะอ่านคล่องเขียนคล่องนะคะพอยังคะสระครูฤทธิ์
ยังครับ
เอาเพลงอะไรอีกคะ เพลงสระอะค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ สระอะนั้นอยู่ข้างหลังจงระวังตัวสะกดวิ่งไล่ ขยับแล้วก็มาใกล้ๆชะขยับแล้วก็มาใกล้ๆชะช่างน่าแปลกใจแล้วไปอยู่ข้างบนจะปะละมะระนะคะจงจำไว้นะนักเรียนทุกคนจะปะมะระนะคะจงจำไว้นะนักเรียนทุกคนผัดผักคุณค่ามากล้นผัดผักคุณค่ามากล้นจงอย่าสับสนจดจำให้ดีคิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดี สระอาเป็นสระเสียงสั้นนะคะวางไว้หลังพยัญชนะต้นนะคะวางไว้หลังพยัญชนะต้น อ่านออกเสียงอะกออากะจออาจะชออาชะนออานะมออามะกออากะกะกอกักรออาระระกอรัก ตออาตะตะกอตักปออาปะปะกอปักชักแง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 กชักแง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 ก คำที่ผสมสระอาเมื่อมีตัวสะกดสระอาจะเปลี่ยนเป็นแม่อากาศค่ะ จากที่อยู่ข้างหลังก็จะวิ่งขึ้นไปอยู่ข้างบนพยัญชนะค่ะ สอนแล้วก็นักเรียนก็จะมีความสุขสนุกสนานค่ะเป็นเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาเพื่อใช้ประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ สอนเด็กนักเรียนให้ใจเย็นๆนะคะ ให้มีความเมตตา รักและเมตตาต่อศิษย์ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะคะ เราสอนนักเรียนใจเย็นๆดูแลนักเรียนโดยเสมอภาคนะคะ เด็กก็จะอ่านออกเขียนได้นะคะ ช่วงเช้าๆหลังเข้าแถวเคารพธงชาติเรา เมื่อนักเรียนเข้าแถวเคารพธงชาติเสร็จเรียบร้อยเราก็สอนอ่านแจกลูกสะกดคำเลยค่ะ ประมาณวันละ30 นาที นะโดยครูอ่านแจกลูกให้นักเรียนอ่านตาม เราอาจจะทำแบบฝึกทักษะการอ่านขึ้นมาก็ได้นะคะ เป็นนวัตกรรมเป็นชุดกิจกรรม ให้นักเรียนอ่านแล้วก็เขียน อ่านสะกดคำแล้วก็เขียนแจกลูกสะกดคำเขียนสะกดคำตามคำบอกนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนำไปเขียนที่บ้านไปอ่านที่บ้านด้วยนะคะ นักเรียนก็จะอ่านออกเขียนได้ค่ะ เด็กนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็อย่าไปโทษเด็กนะคะ ให้มาปรับที่ตัวครูนะคะ ปรับเทคนิคการสอน ปรับแผนการสอน ปรับสื่อนวัตกรรม เครื่องมือวัดและประเมินผลนะคะ ให้สอดคล้องกัน ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกกลุ่มงานทุกกลุ่มอาชีพนะถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน นะไม่ว่าท่านจะทำอาชีพใดก็ตาม ขอให้เป็นอาชีพที่สุจริตก็ถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันค่ะคมพันรักเคารพให้เกียรติ FC ทุกท่านนะคะ ขอให้สู้ๆแล้วก็ใช้ความเพียรเป็นที่ตั้งนะคะ มีความเพียรพยายาม มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดานะจะทำให้เราประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ รักเมตตาต่อสัตว์ทำคุณงามความดีช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนบ้าน ต่อญาติพี่น้องต่อผู้อื่นค่ะ เราก็จะมีความสุขกายสุขใจคิดบวกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ใครที่ไม่ประสบความสำเร็จที่ล้มแล้วก็ให้รีบลุกขึ้นให้เร็วที่สุด ใครลุกขึ้นได้เร็วจะตั้งตัวได้เร็วนะคะ จงสลัดความเครียดออกไปนะ delete ความเครียดออกไปค่ะ อย่าไปเก็บความเศร้าหมองความเครียดไว้นาน จะทำให้เซลล์สมองเราตายค่ะ FC ค่ะ ทำจิตใจให้สบาย เราก็จะมีความสุขหน้าตาก็ผ่องใส แล้วก็ออกกำลังกายค่ะ ตอนนี้ครูพันธ์เริ่มออกกำลังกาย ตั้งปฏิฐานไว้ว่าจะออกทุกวัน ถ้าสมมติว่าเรามีกิจกรรมมีงานด่วนเข้ามาช่วงภาคบ่าย ครูพันธ์ก็จะออกในช่วงใกล้เที่ยง นะครูพันธ์จะสลับเวลา อย่างวันนี้ค่ะ วันนี้ครูพันธ์มีประชุมกับ ทางสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะ ในช่วง 3:30 ครูพันธ์ก็ออกกำลังกายช่วงบ่ายโมงค่ะ บ่ายโมงครึ่งวันนี้ครูพันธ์ออกกำลังกาย ออกเสร็จก็ไปทำแคบหมู ทำแคบหมูก็อาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวเข้าประชุมค่ะ เพิ่งเลิกประชุมประมาณ 18:30 น.เกือบ 1 ทุ่มค่ะวันนี้ค่ะ ปฏิบัติหน้าที่ โครงการคุรุพัฒนาค่ะ ก็ต้องขอบคุณสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้เกียรติให้โอกาสครูพันธ์ได้ใช้ความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญในด้านภาษาไทย เป็นวิทยากรขยายผล เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา โครงการคุรุพัฒนานะคะ ประจำโมดูลที่ 5 การใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารและเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาค่ะ ครูพันธ์ก็จะปฏิบัติหน้าที่ ครูให้ดีที่สุดให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครูจะดูแลลูกศิษย์จะดูแลผู้เข้ารับการอบรมนะคะ อธิบายขยายความเพิ่มเติมความรู้ให้ความรู้กับผู้เข้ารับการอบรม แล้วก็พร้อมทั้งสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เข้ารับการอบรมให้มีจิตวิญญาณในความเป็นครูมีจรรยาบรรณวิชาชีพครูมีพลังบวก นะพร้อมที่จะส่งเสริมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะคะ เพราะว่าคุณภาพผู้เรียน ดูที่คุณภาพครูนะคุณภาพครูดูที่คุณภาพผู้เรียน คือถ้าครูมีความรู้ความสามารถมีเทคนิคการสอนดี เป็นครูที่ดีมีจรรยาบรรณวิชาชีพ นะเป็นครูด้วยจิตวิญญาณนะผลผลิตก็คือนักเรียนมีคุณภาพแน่นอนค่ะครูพันธ์เชื่อว่านักเรียนต้องเก่งแน่นอน ถ้าครูดีครูเก่งนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ทุกคลิปเลยนะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจคุณพ่องามชมชื่น แม่ช่ำชมชื่น คุณพ่อคุณแม่คมพันธ์ตุลากัน คมพันธ์ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ช่วงนี้คมพันธ์ให้คุณพ่อพักผ่อนก่อนนะคะ ยังไม่ให้สานตะกร้าค่ะ ให้คุณพ่อพักผ่อนตามอัธยาศัยให้ท่านมีสุขภาพดีค่ะ วันนี้คมพันธ์ก็เก็บไม้ตอกไม้อะไรไว้ก่อน กลัวคุณพ่อขึ้นมานักลุกขึ้นมาสานตะกร้าอีก อยากให้ท่านพักผ่อนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กุมพันธ์คะฝากอะไรถึง FC บ้างไหมคะ ฝากช่องกับ FC ด้วยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ ฝากกดติดตาม FC บอกว่าอยากฟังเสียงคุณฤทธิ์ค่ะ
ฝากได้หรอง่วงนอนแล้ว
ง่วงนอนแล้ว <laughs> FC ขาคุณฤทธิ์บอกว่า ตอนนี้คุณฤทธิ์ง่วงนอนมากเลยค่ะ <laughs> เป็นช่วงที่ครูฤทธิ์ง่วงนอนค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ขออภัยนะคะ กุมพันธ์ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องคมพันธ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเป็นพระคุณอย่างสูงเลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ สู้ๆเด้อค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ขอ FC ทุกท่านเฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่านตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ